ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ ทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้บ่าวบอยบ่ได้เข้าดงครับ บ่ได้เข้าดงเข้าป่าครับผม มื้อนี้บ่าวบอยมาเอาหน่อไม้นะครับ หน่อไม้อยู่กอนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ชุดที่ 4 รอบที่ 4 นี่สิมีหน่อสวยหน่องามบ่ครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเด้อครับผมพี่น้องครับ ฝากซอยไลค์ซอยแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยนี่เด้อครับผมพี่น้องผม เปิดหน่อนี่พี่น้อง หน่อบักใหญ่หนึ่ง ป๊าด ตั้งเข้าเมาอยู่ นะ เบิ่งแน่พี่น้อง หน่ออย่างใหญ่เลยครับ ปื๊ด หน่อนี่ นี่ เบิ่งลายนี่ครับผมพี่น้อง ขออนุญาตแคปเจอร์ก่อนเด้อครับผมพี่น้อง พี่ๆ บุ้ย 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 พาพี่น้องเลาะก่อนครับ กำลังออกครับ เพิ่นหดน้ำ พี่สีเราหดน้ำครับ นี่ เบิ่งหน่อนี่ครับ นี่กำลังออกครับ เป็นหน่อครับ นี่พี่น้อง หน่อกำลังออกเลย กำลังออก กำลังออกครับ แหนงครับ แหนง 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 ซากลากอยู่พี่น้อง เพิ่งหดน้ำครับ เพิ่งหดน้ำไปเลย นี่หน่อกำลังพ่น กำลังโผล่ครับ หน่อเพิ่น มาเอานำกันครับพี่น้องผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาซ้อมเต้นกันก่อนไหม <laughs> หักเอาเลยครับพี่น้อง นี่ หักเอาเลย หักเอาเลย <coughs> พี่น้อง อย่างสวยครับ พู้นน่ะ เบิ่งนะครับผมพี่น้องนอน บุ้ย โอ้ย เอ้ย หน่อใหญ่มาก นะครับ ไปหมกได้ปลาเลยครับผมพี่น้อง เบิ่งหน่อนี่ครับผมพี่น้อง เบิ่งหน่อย อุ้ย หน่อนี่แฮงใหญ่ครับผมพี่น้อง เบิ่งนำกันครับผมพี่น้องครับ ทำไมหน่อนี่ตั้งเธอเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ พอดีเลยครับ พอดี ครับผม พี่น้อง หน่อบักใหญ่ครับ แกงหน่อเดียวก็อิ่มแล้วครับผมพี่น้อง หน่อนี่ก็สิใหญ่คือกันได้ครับผมพี่น้องนะ ลำเพิ่น หน่อเพิ่นใหญ่อยู่ครับ ก็สิออกหน่อใหญ่อยู่ครับผมพี่น้อง นี่กำลังออก พี่น้อง หน่อนี่ เอาครับ เอา นะครับ สวยๆ สวยๆ หน่อหนึ่งครับ พี่น้อง หน่อนี่ครับ เบ้ย หน่อนี่ หมด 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 โอ้ย นะครับพี่น้อง หน่อไม้บ้านครับ ไม่ใช่หน่อไม้ป่า <laughs> หน่อไม้ไผ่กิมซุงครับ ไผ่กิมซุง ปลูกไว้กันยามหน้าแล้ง คันเฮาเฮ็ดเพิ่นดีๆ ครับ นี่หน่อนี่ก็บักใหญ่ครับ ถ้าเฮาเฮ็ดเพิ่นดีๆ นี่เพิ่นจะได้กินตลอดปีเพิ่นได้ครับผมพี่น้อง ไผ่กิมซุง หน่อนี่บักใหญ่หนึ่ง เบิ่งแน่ครับผมพี่น้อง ปอกออก แสบย้อนอยู่เด้อครับผมพี่น้อง ก็จะใส่ชูรสหลาย ใส่ผงนัว แซ่บๆ มันก็แซ่บแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแนวกินบ่าวบอยขาดผงนัวบ่ได้เด้อครับผม แต่ก็ใส่พอดีละครับผม บ่ได้ใส่จนเวอร์วังปานนั้น <laughs> เบ้ย สองหน่อนี่แฮงสิขึ้นครับ พุ้น หน่อนี่แฮงใหญ่พี่น้อง หน่อนี่สิเอาไว้ก่อนครับ หน่อนี้สิบ่เอาครับ นี่ หน่อบักใหญ่หนึ่ง หน่อไม้หน่อนี้สวยมาก สวยมาก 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 พี่น้องเบิ่งนะครับ อย่างสวย อย่างสวย เอาแหนงเพิ่นครับผมพี่น้อง เอาแหนง น้องเพิ่นเอาไว้รอบรุ่นครับ ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อน หน่อนี้เอาอยู่ครับ หน่อนี้เอามีดปาดเอาครับ มีดปาดเอา นี่ หน่อไม้พี่น้อง ยามบ่มีก็อยากอยาก โอ้ย บ่ได้พี่น้อง โอ้ย ได้แต่ปลาย โอ้ย ยังสวยครับ พี่น้องทักทายคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์ให้กำลังใจบ่าวบอยแนวเด้อครับผมพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับผมพี่น้อง ออกหน่อยๆ นี่ได้เต็ม เกือบเต็มตาพอดีครับผมพี่น้อง ไปแกะ เอาไปแกะครับผมพี่น้อง ไปแกะ หน่อยกะซ่างครับ ว่าแต่ขยันแกะ <laughs> ขยันแกะก็ได้หลายครับผมพี่น้อง หมดแล้ว หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้ว นี่พี่น้อง มึงครับ ได้หลายอยู่เด้ครับผมพี่น้อง พี่หน่อเพิ่นครับ อันนี้เป็นหน่อ เป็นหน่อ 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 เป็นหน่อครับ ได้หลายอยู่ครับผมพี่น้อง สุดยอดครับ หน่อไม้ หน่อสวยๆ ครับ หน่อสวยๆ ครับผมนะครับผม คลิปนี้บ่าวบอยก็บ่มีหยังหลายดอกครับ พาพี่น้องมาหาหักหน่อไม้เอาไปแกงครับ อยู่กอปลูกไว้นะครับผม อยู่บ้านนะครับ บ่ได้เข้าป่าเข้าดงครับ หน่อไม้ป่าหน่อไม้ดงเพิ่นก็เริ่มบ่มีแล้วครับ รอฝนตกจักหน่อยนะครับผมพี่น้อง เพิ่นก็สิอดบ่ไหว กั้นบ่ไหว เดี๋ยวเพิ่นก็สิเหี่ยวลงมาดอกครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบพ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ฮักแพงเบิ่งแยงลูกหลานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยนี่ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นะบ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบพ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ